แซ่บ
มัน
หน่อยๆหน่อยๆเข้มๆ
เออเพิ่นคือจั่งว่า โอ๊ยเฮ็ดหลายก็กินบ่ได้เห็นบ่ก็เลยเฮ็ดให้พอเพิ่นหิวนี่นะ
อืม เป็น เชฟเชฟมาเองเด้อครับพี่น้องมื้อนี้
โอ้ยคอแห้งคอแห้งคอแห้ง
บุ๋ย นี่ครับเราสิทำการก้อยนะครับก้อยปลา
บ่แม่นคนดีปานใดเด้สิ
ปลาเก๋า แหนกโต๊ะกะโต๊ะครับ
โมเมนต์หยังหรอก
แหนกโต๊ะกะโต๊ะ
ดึงออกกำลังกายครับ
อืม
แค่ขยับเท่ากับออกกำลังกาย
แล้วนี่มันคืออะไร
เก๋าเหรอ
ปุ้ย
เก๋า
คัก
เก๋าแล้วครับ
ถ้าขันได้มาหากัน เต็มตะกร้าแล้วครับ
ตะกร้าที่สอง
โอ้ย
ตะกร้าแรกลูกที่สอง
ปวดหัว อยากเห็นปลาเก๋าคน เต็มพอดีบาท โอ้ย ปวดหัว โพดโผมันยังบ่ทันได้ตายโดด โดดลงได้
นี่นี่ ไปแล้วพูนมาที่นี่พูน
คุณ
น้ำเด้อเจ้า โอ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงสนใจทางพ่อครัวเพิ่นก่อน
อู้หู ไปแล้วป๋า
เออของแท้เนาะหอมเนาะ
ฮะ
นี่ยังเป็นพริกน้ำปลาพริกบ่
เออน้ำปลา
พริกอยู่ในนี่พร้อมเสร็จเลย โอ้
โอ้ยน้ำลายไหลเด้บาด
เครื่อง โอ้ อยากจะตายปลาซะนี่เครื่องปรุง
โอ้ย
เออลอกเบ็ดเป็นเป็นยังไงไปลอกเบ็ด ลอกเบ็ดเป็นยังไงมาสนอก แรงบ่ จัดหนักๆเด้อ
เพิ่น เพิ่นสิเอามาเลี้ยงนะ
เอาไอ้เครื่องหูดโลด
โอ้เพิ่นเด็ดขวดเนาะพร้อมเนาะ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมว่าไง
อืม
หมอหนึ่งบ่อยากอยู่กลางคืนหมอหนึ่ง <laughs> มื้อแรก
คือบ่ใส่จั่งซั้นโลด มีแขวอยู่ดอก
อ่าฮะ
ฮะ หดหู
บ่ บ่ค่อยเห็นผู้ใดกินหน้ากันได้
บ่คันซอยคันซอยมันเคลียร์บ่ได้ซั้นเดะความหมายนะ
จังว่าบ่ได้ต้องการให้เคลียร์เลย
ไอ้คัน คันเป็นเม่นนี่คันเป็นเม่นเรายังเคลียร์ได้อยู่เดะ <laughs> คันได้ซอยแล้วมันก็คือต้นหอมเด้มันม่วนเข้านี่มันเอาบ่อยู่เดะ
ยำขวดบ่เลย ไหลเลือดไหลลม
บ่เอาเอาเอามาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆกินก้อยปลาแดงนำกันบนเรือครับ พูดนะเสียดาย โอ้แต่กินข้าวคั่ว กินฮอดอีปอเด้เนาะ ตุ๋ยคำใหญ่ๆเนาะ ฟาดบักสี่สิบเข้าไปจักน้อยนี่โอ้ย คักมื้อเว้าแล้วบ่ได้เด้นี่ป๊าบ อื้อหือ กินยากกินซ่าปานนั้นกินอีหยัง ฮะ กินน่ะหลับตามุยมุย หลับอยู่หลับสู่บ่
หอมข้าวคั่ว
ฮ้อนท้องบาบ บ่
หอมข้าวคั่วครับโอ้ย
เรือเพิ่นแล่นครับเรือเพิ่นแล่นป๊าด มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องบ่ หอมอีหลีบ่
ที่เป็นไง เติมข้าวคั่วอีกวะ
เอา ซิมเบิ่งซิมเบิ่งเป็นไง ขาดหยัง
ขาดเปรี้ยวบ่
ข้าวบ่
บ่
แต่เบิ่งจักหน่อยมันสิข้าว ข้าวเดียวเบิดเหรอ ของแท้นี่ ฮอดเครื่องหม้อปานนั้นยังว่าน้อยอยู่ อืม เด้อพี่น้องเด้อ เอาโลด เอาคักๆ ปล่อยเนาะของแท้เด้พ่อครัวไม่ เฮ็ดเพิ่มปรุงแบบจั่งซี้แบบนี้แบบซอยห่างตัวนี้
อืมแม่
เห็นบ่
นะเดี๋ยวใส่มะนาวไป
อืม เฮ็ดให้มันแล้วต้องซิมทีเดียว ซิมพร้อมกัน เป็นหยังเราคือนวด
แข็งแล้ว
แข็งตัวมันดี
แข็ง
อืม
แนวอื่นแข็งดีอยู่อันนี้แข็งบ่ดีเลย มีเป็นนมผู้สาวโลด อื้อ
แม่นบ่นมผู้สาวมันแข็งติ
เอาไว้นมผู้สาว
เอ้ยแม่นดอก บ่เชื่อ
จักดอกบ่เคยเห็นคือกันหรอวะ
ได้ยินแต่เพิ่นว่า
อืม
บ่
เห็นแต่เพิ่นวางมา
มันไม่สิฮอดเกาะเลยตัว
ก็ยังว่าสิได้บ่ทันได้นั่นหยังมาไวอีหลีเดะ
ต้มปลายังบ่ได้ปรุงอยู่
อืม บ่ไอ้ไอ้นี่ถ่ายให้พี่ให้น้องเก็บบรรยากาศให้เพิ่น เบิ่งแล้วก็สิได้ปิดเครื่อง ย้ายเรือนะพุ่นเนาะ ลมมันมาแรงพู้นน่ะ ก็เริ่มต้นมาใหม่แล้ว มันมาเร็วเดะ เอาเบิ่ง คักขนาดเดะปลานิลพี่น้อง บ่ธรรมดาเดะการคน การคนนี่บ่ถูกก้นหม้อเดะเงื้อๆๆๆๆก่อนเด้อ
มาลมแรง
โอ้หอมอีหลีว่ะ ลองชิมเบิ่ง
เอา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 
ให้พี่ให้น้องเบิ่งตัวก็การันตีตัว
ใส่นะ
เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด เข้าท่าแรง
จวดพี่น้องจวด
ซิมเบิ่งเด้อนี่เด้อ
บ่เอาน้ำออก ปกติสิบีบน้ำออก
อืม
อันนี้บ่ต้องบีบน้ำออกนะ
อือหือ
ได้บอก
ครับพี่น้องครับครับ
ปลาแดงเหนือปลา
ไปครับ
เหลือต้มยำได้บาด
นะครับเรียบร้อย
อ้าวผักกระเดาไป
ต้มยำปลาอุ้ยน้ำข้นดีหลี
โอ้ปลาลงทะเล
อืม
พูดเลี้ยงไอ้น่ะ
ตักใส่สวยมันบ่แซ่บ
สดหม้อแล้ววะ
นะ
สดในหม้อเลยวะ
บ่ตักใส่ปากมันจังแซ่บ
โอ้โห
<laughs> เป็นจังไดเอา
ครับ
แซ่บอยู่บ่
ครับครับผม
เนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวในเรือได้มื้อนี้
สั่งพ่อครัวมาโดยพิเศษ
บอกไอ้เมนูเนี่ยให้มีเมนูหยังแหน่เอา
มีก้อยปลาต้มปลาครับผม
อ่า ก้อยปลาต้มปลาแจ่วขมเนาะ
อันนี้แจ่วขมครับ
แก้วคมต้มแซ่บเนาะ
แจ่วขมต้มแซ่บ
โอ้ยผักกระโดนกินฮอดบ้านเด้อบ้านนี้ นะครับบรรยากาศมา
เออหนีบหนีบไปพอดีเออ
<laughs> เอาเอาเอา กินสดบ่นี่เอาเจแล้วไปใส่ ห้องน้ำบ่
หนาว
มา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  มาเด้อแม่นางกินข้าวกินปลาน้ำกันจะทีจะทางมากินข้าวกินปลา
บ่ได้ใส่ถ้วยไม่ยานางเลยเนาะ
เอาเอาละเอาละอย่าจะเฝ้าเลงน้ำไหลมันขวมเด้อพ่อใหญ่
อ่ะมา
เสพมาเองสยางย่านหยังบัด
เขาห้องเหรอ
เออ
ต้มยำปลาเก๋าปลาทราย
เอาเอาสอดเนื้อออกมาเขาเอามาให้พ่อใหญ่ไตกินน้ำ
เดี๋ยวเขามีอยู่
พี่พี่พี่
เอามีเมียเองครับ
แถวว่าดีไหม
เอาใส่ถ้วยน้ำเนี่ย
มามามา กินกิน
อ่านี่
มา มาเด้อพี่น้องป้องไป
กระโดดนี่ เจ๊เอามา
สุผู้สุคนมากินข้าวน้ำกันนะครับเด้อเปลี่ยนบรรยากาศ
เอามาฝน
มา
ฝนฝน เออเดี๋ยวลงไป
แล้วกระโดน
เออว่างเนี่ย
เด้อมาเด้อ เอามาเจ๊กินเลย
ทำตัวให้มันมีประโยชน์เนี่ย
เอาก่อนเอาก็จะเอามาหลายอยู่ใส่
จากหยังวะเดีย เด้อมาเด้อ
อ่าบ่ซ้อ อ่าไม่ยากว่า
ยับเขาที่ดอกฝนเอาหมอตั้งเครื่องเออ
ปลามันอยู่สิ
มายังไงยับลงมา
กินเลยกินเลย ครับครับเดี๋ยวผม ให้ความจะได้เห็นกันสุผู้สุคน เป็นอยี่ดอกซ้ำนี่
นี่ต้องเอา
ก็ล็อกก็ล็อกน้ำตำกล้องก็ได้
เอาสอนเอาไปเลย เอาบ่เนาะ จักบาทปะ
จะเป็นคักเนาะ
หลายเนาะ
เออ เอา
กินเลยกินเลยกินเลย กินเลยอย่ามา อย่ามาใส่ตากล้องเด้อ
รสน้าวอยู่บ่ต้มยำนะ เอ้ายิบเขาบังเตาแท้
มันควรก็ต้องไปกินได้น่ะ
นี่หอมแก้ม ครับ
กับหลายๆ มันนับเลย
เด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ความ ความบับ
ความลับ
ความบับใส่กล่อง
นุ่มแห้งเลย
เห็นเห็นเบิดทุกคนบ่น้อเนาะ
มันสีเงี้ย ตั้งหน้าแม่น่ะมันสิ
นี่เด้อบ่ต้องห่วงเด้อบ่ได้ห่วงตากล้องเด้อ
มามา
พี่ให้น้องนี่เบิ่งนำ
สอนมาสั่ง สอน สอนนุ่งจีบดิ
นี่เด้นี่เด้ผมมีอยู่ เด้อพี่น้องเด้อภาพบ่นิ่งก็อย่าสว่ากันเด้อครับเด้อ